พี่น้องก็ขยับออกนะครับขยับออกให้ไกลเลย กติกากับแบบเดียวกันกับไฟแสนเด้อรับทราบ เบิดเราไปหางเครื่อง เอา ตอนนี้ก็สร้างสีสันด้วยหางเครื่องนะครับ สุดยอดเลยหางเครื่อง ธงแดงลงธงเขียวขึ้น แสดงถึงความพร้อมของบั้งไฟล้านอาจารย์มหาโหด อำเภอบุญทลิก จุดถวายเจ้าปู่เจ้าตา ประเพณี บุญบ้านนาโพธิ์ปี67ขอทีมงานอาจารย์มหาโหด ขอทีมงานอาจารย์มหาโหดขึ้นสูงสูง ลงซาซา ลงใกล้ๆได้เวลาหลายๆด้วยเถิดด้วยเถิด5 4 3 2 1ไป ไปล่างให้บางล่างให้เบา สู้กับราคาละ ล่างไปดูล่างไป ว่ามันสิเบา บ่พอละบ่
ไหลแล้ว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 
โอ้ พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไหลแล้ว
พ่อหางหักเด้ออาจารย์เลย
ไหลลงเลย
เอา ชัดเจนน้ำกันละพี่น้องนะครับ ชัดเจนน้ำกันละ ลำตัวดีแต่ว่าข้อหักหัก สู้เต็มที่สู้เต็มร้อยละ สู้เต็มที่แล้ว เหยียดออกเล่ามันว่าหักเข้าตืม นะ แล้วก้อนฝ้าก้อนเดียวนั่นแหละนะครับ เอามากระทบก้อนฝ้าขาว โอ้ รับปลายไม้สุดท้าย ปึ๊บ 140 วิ